ติดกาว ตอนที่ 3 กาวร้อน กาวมัน ผมได้แต่จับมือหนาเอาไว้ เพราะตอนนี้รับว่าแค่ยืนผมยังทรงตัวไม่อยู่ แต่กาวยังคงจับเอวทั้งสองข้างผมเอาไว้ไม่ให้ผมร่วงไป รู้สึกดีขึ้นยัง กาวกระซิบที่ข้างหูพร้อมกับผมจูบที่หัวไหล่ มันแน่นไปหมดนะ เดี๋ยวก็รู้สึกดีขึ้นนะ แต่ของมึงอยู่ในตัวกู แล้วมันกำลัง <laughs> สิ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือ กาวกำลังขยับตัวอย่างช้าๆ มันเหมือนแท่งกาวร้อนกำลังถอดตัวออกและเข้าจนสุด และมันก็เป็นแบบนั้นจนผมรู้สึกว่าตอนนี้มันไม่เจ็บเหมือนอย่างตอนแรก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมกำลังมีอารมณ์ร่วมไปกับมัน เก่งมาก ดูเหมือนกาวจะรู้ว่า ผมรู้สึกยังไง จึงเพิ่มแรงของตัวเองจนผมทรงตัวไม่อยู่ แรงกระแทกไม่มีท่าทีเบาลง หากแต่มันกระหน่ำเข้ามา จนผมร้องออกมาไม่เป็นภาษา กว่าสงครามรักในห้องน้ำจะจบลง ก็ทำเอาผมแทบสำลักความสุข กาวยืนขึ้นเต็มความสูงและมองผมด้วยแววตาไม่ต่างจากตอนแรก นี่มันแค่เริ่มต้นสำหรับคืนนี้ เพราะยังไงซะ กูจะพิสูจน์ให้มึงเห็นว่าคนอย่างกู ไม่ห่วยเหมือนอย่างที่มึงคิด มึง ผมทำทีจะเถียง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ พอกาวจัดการรีบอาบน้ำให้ทั้งผมและตัวมันเอง จากนั้นก็หาผ้าเช็ดตัวมาซับน้ำ จนตอนนี้ร่างกายแห้งสนิท และมันก็บีบผ้ามาส่งให้ หลับไปสิ ผ้าคลุมเหรอ ไม่มีเสื้อผ้าไง ใส่ทำไม อีเดี๋ยวก็ถอดอีกอะ กาวยิ้มที่มุมปาก อย่าลืมสิ คืนนี้ยังมีต่อนะ ไอ้กาว ผมเลยอยากด่ามาจริงๆ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากเอาเสื้อคลุมมาใส่ จากนั้นก็เดินไปที่โซฟากลางห้องแล้วนั่งพัก กิจกรรมในห้องน้ำเมื่อกี้ ทำให้ผมถึงกับเข่าอ่อนไปเลยทีเดียว ยอมรับว่า มันเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับผม แต่นั่นก็ไม่ทำให้ผมรู้สึกโอเคกับมัน ผมรู้ว่ากาวเป็นเสือ แต่การที่มันให้ผมถึงขนาดนั้นย่อมเป็นเรื่องที่ไม่แปลก กินอะไรหน่อยไหม ผมหันไปมองถึงเห็นว่าตรงนั้นมีรถเข็นอาหารตั้งอยู่ ด้านบนมีอาหารและเครื่องดื่มจำนวนหนึ่ง แต่ที่สะดุดตาก็คงจะเป็นขวดไวน์ที่กาวกำลังรินใส่แก้ว ไม่อะ ผมตอบเพียงเท่านั้น ตอนนี้ผมอยากพักร่างตัวเองมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ค่อยสะดวก เพราะใส่เพียงแค่ผ้าคลุมเท่านั้น ก็เลยได้แต่เอนพิงกับโซฟา และนอนพักสายตาไป แต่มึงอ่ะควรกินอะไรบ้างนะ เสียงฝีเท้าของมันอยู่ตรงข้างๆ และเมื่อลืมตาก็เห็นมันยืนอยู่พร้อมกับจานอาหาร เนี่ยเป็นสเต็กสูตรพิเศษของโรงแรมกู กินซะ จานถูกยื่นมาตรงหน้า และพอผมทำทีไม่ยอมรับ มันก็ยื่นมาแทบจะชนหน้า สุดท้ายก็เลยต้องรับมันมาและวางไว้ที่โต๊ะ ให้กูป้อนไหม กาวนั่งลงข้างๆ พร้อมกับเตรียมจะทำเหมือนอย่างที่พูด ไม่ต้อง กูกินเอง ผมรีบแย่งมีดกับส้อมมาถือเอง จากนั้นก็ตักมันใส่ปากทันที ดีมาก อย่าได้อะไรบอกกูนะ เดี๋ยวจัดให้ กาวยิ้มที่มุมปาก แต่ผมเนี่ยสิ ไม่อยากได้อะไรเลย ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดก็คงจะเป็นการกลับบ้าน แต่ดูท่าแล้ว ผมคงไม่ได้มันอย่างแน่นอน ตราบใดที่มันยังไม่พอใจ ผมก็คงไม่เป็นอิสระ ผมรู้ว่าตัวเองไม่ค่อยหิว แต่ไม่รู้ทำไม ผมถึงจัดการสเต็กในจานจนหมด และนั่นทำให้คนนั่งข้างๆ ยิ้มอย่างอารมณ์ดี เอาอีกจานไหม ไม่อะ งั้นดื่มนี่หน่อยละกัน แก้วไวน์ถูกยื่นมาตรงหน้า ทีแรกผมคิดจะปฏิเสธ แต่พอคิดดูแล้ว ถ้าผมไม่เอา มันก็คงจะใส่มือผมอยู่ดี ดังนั้นหลับๆไปให้จบเรื่องก็ถือว่าพอ และทำทีเป็นการยกดื่มตามที่มันต้องการ แต่ดูท่าผมจะทำพลาด เพราะยังไม่ทันที่ผมจะได้กลืนไวน์ลงคอ กาวก็จับแก้วมาวางที่โต๊ะ จากนั้นก็ยื่นหน้าเข้ามาหา แล้วจูบผมจนไวน์ที่อยู่ในปาก ถูกส่งต่อไปยังมัน โดยที่ผมได้แต่นั่งนิ่ง หอมหวานน่ะ ผมไม่รู้ว่ามันกำลังพูดถึงเรื่องอะไร เพราะสิ่งที่ผมเห็นก็คือ มันกำลังเลียริมฝีปากตัวเอง มึงพูดอะไรอ่ะ ก็ไวน์นี่ไง ไม่สิ ปากมึงด้วยอ่ะ กาว มึงพอเลยนะ กูบอกแล้วไง คืนนี้ยังไม่จบ และอีกอย่าง ตอนนี้มึงก็กำลังให้ท่ากูอยู่ ให้ท่าอะไร ผมเถียง สายตาของกาวก็มองมาด้านล่าง ซึ่งทำให้ผมได้รู้ว่า ตอนนี้เสื้อคลุมเปิดไปถึงช่วงเอว และมันทำให้กาวได้เห็นส่วนล่างของผมทั้งหมด และยิ่งเมื่อผมทำทีถอยห่าง ขาก็เผลอยกขึ้น จนแยกออกจากกัน ทำให้กาวใช้จังหวะนั้นแทรกตัวเข้ามา เมื่อกี้ห้องน้ำแล้ว ตอนนี้ก็มาโซฟา ดีเหมือนกัน กูชอบ ไอ้กาว ผมเลยอยากด่ามาจริงๆ แต่ตอนนี้คงทำอะไรไม่ได้ นอกจากปลดปล่อยเสียงร้องออกมาจากสุดเสียง เพราะกาว มันกำลังใส่ผมแบบไม่ยั้ง คุยกันท้ายเรื่องนะครับ สำหรับเนื้อหาที่หายไปเกือบ 80% สามารถไปหาอ่านได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย